คุณครับคุณครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณครับมีอะไรผมช่วยไหมครับคุณครับคุณครับโอ้ยโอ้ยคุณครับ
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
ตัวอะไรฮะ นี่ไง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  ไอ้นี่ นี่ ตัวนี้หรือเปล่าครับ
ตัวอะไรก็ไม่รู้น่าเกลียดมากเลย
ไอ้แมงบ้าไอ้แมงบ้าไอ้แมงบ้าตาย
ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
คุณแมงกะพรุนไฟนะครับมันชอบมาพร้อมฝน
แถมอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย
นี่นี่นี่คุณคุณอย่าไปเกาสิ
ใช่ครับอย่าไปเกานะครับ
นี่คุณคุณอย่าไปเกาคุณอย่าไปเกาถ้าเกาแล้วเป็นแผลเป็นไม่รู้นะ
แต่มันคันนะคะ
ไอ้ไอ้วิน
แสบด้วย
ไปเอาผักบุ้งมาผักบุ้ง
โอ๊ย
ผักบุ้งไฟแดงเหรอ
ผักบุ้งทะเล
เออเออเออใช่ใช่ผักบุ้งทะเลโอ้ยคันโอ้ยร้อนโอ้ยคัน
เร็วๆสิ
แสบอ่ะโอ๊ย โอ๊ยคันด้วย
นี่นะครับมันจะรักษาพิษได้แค่เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวคุณกลับไปถึงบ้านเนี่ยเอาแอมโมเนียราดอีกทีนะครับที่บ้านมีแอมโมเนียไหมครับ
มีค่ะไปที่บ้านสิคะ
ผมดีใจจังเลยครับที่ได้ช่วยเหลือคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับขาสวยๆอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแผลขึ้นมาเนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับคุณพัชราภา
ค่ะขอบคุณค่ะ อืม คุณรู้จักชื่อฉันด้วยเหรอคะ
ครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะดูแลให้นะครับ ดูแลครับดูแลครับดูแล <laughs> ดูแลครับดูแล
น้ำค่ะ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ <laughs> ตอนต้นนะครับผมเห็นว่าบ้านหลังนี้เนี่ย สวยครับ
ค่ะ
<laughs> ก็เลยแอบมาดูบ่อยๆ <laughs> ครับ
ขอบคุณมากนะคะแต่พัดว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับที่จะอยู่กันสองคน
ครับ
พัดกับตาวันลบน้องชายของพัดเองค่ะนี่ก็ว่าจะทำเป็น boutique hotel ดีไหมคะ
<laughs> น่าสนใจมากครับ <laughs> ครับ
เหรอคะ งั้นพัดคงต้องตามไปขอความรู้ดูงาน ที่รีสอร์ทของคุณบ้างนะคะได้ไหมคะ
โอ้โหเออ <laughs> ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับเพราะว่าอยากให้ไปอยู่แล้ว
พัดต้องไปแน่นอนค่ะ เพราะว่าตั้งแต่พัดกลับมาเนี่ยนะคะ พัดยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย นี่ก็ว่าคงต้องเริ่มต้นสักที ดีไหมคะ
โอ้โหดีครับเป็นไอเดียที่วิเศษมากครับเราสองคนเนี่ยจะได้เจอกันบ่อยๆ ครับเออ
แล้ว
อาจารย์โอ้ชอบเต้นเหรอครับอุ้ยผมนี่ก็ชอบเต้นนะครับโอ้โหนี่สมัยมหาวิทยาลัยนะครับคนเขาเรียกผมว่า วินทันเดอร์
เออค่ะ
เป็นไงครับอู้ อู้
ใจเย็นค่ะ
โอ้ยไอ้ซาตา
วินทันเดอร์
โอ้โห
ใจเย็นนะ
สงสัยจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ warm นะครับ แต่ก่อนเต้นเก่ง คือทั้งโลกเลยโก้
ขอโทษนะคะ
ครับ วิน
วินทันเดอร์
ขอโทษค่ะ
จีบหญิงโฉงชางชิบเป๋ง
อ้าวไอ้นี่ โหพอแอบดูก็หาว่าน่าเบื่อพอเดินเข้าไปคุยก็หาว่าโฉงชางแล้วทำไงวะก็เขาอยากได้อะเขาอยากได้อะ
เอ้ยรู้ว่าแกชอบเขาแล้วเขาก็โก้โก้เหมือนแกด้วยนะเว้ย จะมีอย่างที่ไหนวะบ้านอยู่ริมทะเลแท้ๆแต่ดันไม่รู้วิธีแก้พิษแมงกะพรุนไฟ innocent ขนาดนั้นอาจหาจะมาทำโรงแรม
โธ่คุณตาตาครับโอ้ยโอ้ย โอ้โหนี่จะบอกอะไรให้ผู้หญิงนี่เขาน่ารักน่ารักนะเว้ยเขาจะต้องมีมุมโง่บ้างอืมใครจะไปฉลาดเลิศเลอ perfect เหมือนคุณนันของแกโธ่
เฮ้ยขี้เกียจเถียงด้วยเว้ยทำงานดีกว่า ไอ้วิน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยไม่ว่างเว้ยกำลังเคลิ้ม
เฮ้ย นี่ นี่ นี่นี่คุณจะทำอะไรฉันอะ
ยังไม่ได้ทำครับ แต่กำลังจะทำ
ไอ้ ไอ้ ไอ้บ้า ไอ้ลามก
ยังไม่ได้ลามกนะครับ เพราะภาพในความคิดของผมเนี่ย คุณแต่งตัวสวยครับ ไม่ได้เปลื้องผ้าสักชิ้น คุณสวยเหมือนอะไรนะ ผู้หญิงที่เขาอยู่ในต้นไม้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
นางตานีเหรอ
ไม่ใช่ครับนางไม้ครับ ทำไมคุณสวยจังครับ
บ้า
เอ้ยเดี๋ยวสิครับจะหนีผมไปไหน ผมมาลบครับ ยินดีที่ได้รู้จักคุณ
แต่ฉันไม่อยากรู้จักกับคนแปลกหน้าผสมบ้าแบบคุณ
พี่พัดไม่สบายป่ะเดี๋ยวพี่ตาลอยไปลอยมาหน้านี่หวานฉ่ำเลยพี่พัด พี่พัด
โอ๊ย นี่อย่าเสียงดัง ฉันกำลังเก็บภาพคนหล่อเอาไว้ในความทรงจำของฉันอยู่คนอะไรก็ไม่รู้หล่อไม่ปานีใครเลย
โอ้ จอร์จพี่แน่มาก โอ้จอร์จพี่แน่มาก มาไม่กี่วันนี่พี่อ่อยเหยื่อได้แล้วพี่
มันผิดเหรอยะที่ฉันเกิดมาสวยสวยแล้วรวยเนี่ยนี่ผิดเหรอ มันเป็นธรรมดานะที่ต้องมีผู้ชายมารุมล้อม นี่ฉันจะเล่าเรื่องวันนี้ให้ฟังนะฉันไปเจอผู้ชายคนหนึ่งหล่อมากหล่อกว่าผู้ชายที่เคยพบมาเลยเป็นสุภาพบุรุษมากด้วยนะ เขาช่วยพี่จากสัตว์ประหลาดริมทะเล เหมือนนิยายเรื่องแบทแมนบิกินสไปเดอร์แมนโอ้โห ซุปเปอร์ฮีโร่มากๆหล่อด้วย หล่อที่สุดหล่อมากมากมาก
โอ้จอร์จ พี่ยอดมาก เชิญครับ
ปล่อยให้มันนอนเถอะครับ คุณระเบียบมีอะไรครับ
อ๋อค่ะ คือว่าดิฉันจะเรียนถามแต่เมื่อเช้านี้แล้วนะคะ แต่ว่าไม่พบคุณศาสตราค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ มีเมดเข้ามาทำความสะอาดในห้องหรือเปล่าคะ แล้วคุณศาสตราได้เจอกับหล่อนไหมคะ
เปล่า ผมเข้าห้องน้ำอยู่
ตลอดเวลาที่เมดทำความสะอาดในห้องเนี่ยนะคะ คุณอยู่ในห้องน้ำ
อืม คุณระเบียบมีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อคือ อยากอยากจะทราบแค่นั้นนะคะว่าคุณศาสตราได้พบกับเด็กใหม่หรือยัง เด็กคนนี้มาสมัครงานกับหลานสาวดิฉันนะคะ เพราะหากว่ายังไม่พบกันเนี่ยนะคะ จะได้ส่งมาพบคุณศาสตราค่ะ
ก็เอา เอาไว้วันหลังแล้วกันครับ วันนี้ผมยุ่งๆอยู่
อ๋อค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะคะ ขอเวลาให้ดิฉันไปอบรมเธออีกสักพักหนึ่งนะคะ เพราะถ้าหากว่าไม่ไหวหรือว่าไม่ได้เรื่องเนี่ยนะคะ ก็คิดว่าจะไล่ออกอะค่ะ
เฮ้ยอย่านะครับ เออ <laughs> คือผมหมายถึงว่าเราควรจะให้โอกาสคนนะครับคุณระเบียบ เออ ถ้าคุณระเบียบจะไล่ใครออกนี่ <laughs> บอกผมก่อนแล้วกัน อืมถ้าไม่มีอะไรแล้วก็เชิญคุณระเบียบกลับไปทำงานต่อได้ครับ
ค่ะ
เชิญครับ
ไม่ใช่ร้านประเบียบก็รอดตัวไปนะครับอืม
วิน เอ้ยแกไม่มีงานทำไงวะ
ขอโทษกลับก็ได้เว้ย นี่เดี๋ยวแกให้เด็กไปส่งฉันที่ท่ารถเลยนะจะช่วยชาติประหยัดพลังงาน <laughs> ระวังจะโดนตำรวจจับนะครับข้อหาหลอกเด็ก <laughs> เย้บ้าพลังบ้าพลัง
โอ้ยหลอกเด็กไอ้
คุณมีอารมณ์ขันมั้งสิ
ฉันไม่ใช่เป็ดใช่ไก่นะ จะได้ขัน